นั่นอาฟงแน่ๆเลยใช่ไหม
คุณแววรอก่อนเจ้า
แวว
สวัสดีค่ะอาฟง หนูชื่อแววนะคะ หนูเป็นเลขาของคุณสยุมภูค่ะ
เลขาคุณสยุภู มาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแววนะคะ เป็นเลขาของคุณสยุมภูค่ะ
นางคงเป็นคุณสยุภูสิท่า
อ๋อ เปล่านะคะ นี่นายจักรเพื่อนแววเองค่ะ
แล้วคุณสยุภูล่ะ
พอดีว่าคุณสยุมภูเขาไม่สะดวกที่จะมาหาอาฟงด้วยตัวเองนะคะ อาฟงคุยกับแววไปก่อนได้ไหมคะ
นี่เขาเห็นอาฟงเป็นอะไร ถึงส่งเลขาเซ่อเซ่อซ่าซ่ามาหาอาฟงเนี่ยฮะ
แหมอาฟงเจ้า พอดีว่าคุณแววเนี่ยก็เพิ่งจะเข้ามาทำงานกับคุณสยุมภูนะเจ้า
ถ้าคุณสยุภูไม่กล้ามาหาอาฟงด้วยตัวเอง อย่าหวังเลยว่า อาฟงจะให้ความช่วยเหลือ
ก็ได้ค่ะอาฟง ถ้าอย่างนั้นเราอย่าพูดถึงเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ แต่แววขอจิบน้ำชาร้อนๆสักแก้วได้ไหมคะ กว่าแววจะเดินขึ้นมาถึงนี่เมื่อยมากๆเลยนะคะ
นั่นกะเจ้า อาฟงคงจะบ่ใจหายคิดจะไล่พวกเฮากลับทั้งๆที่เฮาเพิ่งมาถึงเนาะ
อาเมย นาชา
เจ้า ทานชาร้อนๆก่อนนะเจ้า
ขอบใจเนอะเมยบ่หันกันเหียเมิน <laughs> ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะเฮาอ่ะ
ชาหอมจังเลยนะคะ เหมือนกับชาที่
หอมหมื่นลี้เจ้า
沙西笑，除了信手，打拉几个不？
อาป้าบอกว่าที่ไร่คุณคงไม่มีแบบนี้นะเจ้า คงปลูกแต่ชาถูก
อาฟงท่าทางจะบ่ได้ปิกตี้ไล่เฮาเหี่ยเมินเนาะ ก็เลยบอกฮู้ว่าตอนเนี้ยตี้ไล่เฮาเนี่ยปลูกชาตัวนี้ส่งนอกโตย
ๆเหรอคะ ดีจังเลยค่ะพี่หลิน เห็นไหมป้า คุณศรีหราชอะเขาก็ทำตามคำแนะนำที่ป้าบอกนะ แค่ช้าหน่อย แต่ว่าก็ยังทำนะป้า
อาฟงคะ ตอนนี้ที่ไร่ทศพลต้องการความช่วยเหลือจากอาฟงอย่างมากๆเลยนะคะ
เสสุโกโก มาลายซิโซ
อาป้าเขาบอกว่า ถ้าจะมาขอสูตรยาแก้โรคยอดเน่าเนี่ย คุณคงต้องให้เจ้านายคุณมาขอกับอาป้าเองอะค่ะ
อาฟงท่าทางจะยังโกรธเรื่องที่คุณศรีหราชบ่ยอมปลูกชาหอมหมื่นลี้ตามคำแนะนำของอาฟงใจก่อเจ้า
อาป้าพูดเรื่องนี้จนเมื่อยเบื่อจะแย่อยู่แล้วเจ้า เรื่องเนี้ยทำให้ป้าเขาเสียหน้ามากๆนะเจ้า
อาม่า จะไปไหนก็ไปไป ผู้มา อ่ะไม่เห็นไปไหนไกลเลย
อาฟงครับ แล้วอาฟงไม่คิดบ้างเหรอครับว่าถ้าเกิดตอนนั้นคุณศรีหราชเนี่ยเขาปลูกชาตามที่อาฟงแนะนำ แล้วชาเกิดขายไม่ได้เพราะว่า ตลาดเขาไม่รองรับอ่ะ อาฟงจะไม่เสียหน้าแย่กว่านี้อีกเหรอครับ
ไอ้นี่เป็นใคร มายุ่งกับฉันทำไม
อาปาเขาบอกว่า คุณศรีหราชอะกลัวว่าอาปาจะได้หน้า ถ้าชาขายดีขึ้นมาค่ะ
แสดงว่าที่แววได้ยินมาที่ไร่ทศพล ว่าอาฟงลาออกเพราะว่าทนเสียหน้าไม่ได้ ก็ไม่ได้ผิดนะสิ
ผิดสิ ผิดเตะเลยแหละ ปสีดาโฮจาก这时候啊，听了咯，三有谱。
อาปาเขาบอกว่าให้พวกคุณน่ะกลับไปก่อนเถอะค่ะ แล้วถ้าไม่อยากให้ชาตายหมดไร่ ก็ให้คุณสยุมภูมาคุยกับป๊าด้วยตัวเองอะค่ะ
อ้าวแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณสยุมภูเข้ามาหาอาฟงแล้วอาฟงจะทำอะไรเขาเหรอครับ
ทำไม แกคือคุณสยุมภูหรือไง
ก็ เปล่า
สรุปว่าแววช่วยอะไรคุณสยุมภูไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรนะเจ้า เดี๋ยวเมยอ่ะจะช่วยอ้อนป๋าให้
ท่าทางจะยากอยู่นะเมย
อ๋อ ถึงจะยากอ่ะ เมยก็มีวิธีของเมยเจ้า
วิธีอะไรเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวเมยอ่ะจะไปส่งข่าวที่ไร่พรุ่งนี้นะเจ้า
ขอบใจนะจ๊ะ